น้องจอร์ดรุ่นเล็กนะครับปะทะรุ่นใหญ่นะครับ
รุ่นเล็กปะทะรุ่นใหญ่แต่ใจผมสู้ครับอ่าผมไม่สนหรอกรุ่นใหญ่
หน้าหน้าหน้าหนึ่งฝ่ามือครับ
อ่า
ฉายาตูนอะไรฉายาเสื้อขาว
ตูนพระประแดงครับผมกับจอห์นนิโคลัสนะครับผมแชมป์
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตูนลิ้นพลิกชีวิต
อ่าลิ้นพลิกชีวิตก็ก็ได้ครับผมนะครับมีสองสายยาครับผมเฮ้ย เฮ้ย ว่าไงตูนว่าไงจอห์นว่าไงเรียบร้อยครับผมน้องจอห์นชนะไปนะครับผม อ่า ถีบโต๊ะไปเรียบร้อยแล้วครับผม ระวังมือนะครับผม ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยว่าไงเอ้ว่าไงว่าไงเอ้ว่าไงเอ้ว่าไงเอ้ได้เปล่าเอ้ได้เปล่า ติดเอ้ยยังติดยังติดอยู่อ่ะยังติดอยู่ยังติดอยู่เอว่าไงเอดูดพลัง เฮ้ยว่าไงเอว่าไงลงไหมลงไหมอีกนิดนึงอีกนิดนึงลงไหมลงไหมเอว่าหืมโอ้ยดูทั้งคู่อ่ะดูทั้งคู่โอ้ ยังไงเอยังไงเอยังไงเอได้ไหมเอดึงมาได้ไหมหมอบอกว่าเฮ้ยแค่นี้ไม่ขนามือกูหรอก
โอ้ยังตั้งสมาธิอยู่นะครับ
เอาแล้วเอาแล้วยังไงเฮ้ยเริ่มหมดแรงทั้งคู่แล้วเริ่มหมดแรงทั้งคู่แล้วยังไง
รอรอจังหวะนะรอจังหวะ
เอเอาลงไหมเอเอาลงไหมเอลงไหมอีกนิดเดียว
ลงแล้วลงแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลงไหมอีกนิดเดียวเรียบร้อยฮะ เอชนะไปนะครับผม
เออ
คู่นะครับคุณเล็ก
นะดุแม่งเหลี่ยมอ่ะ เออ แม่ง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอเค center โอเค ครับไปเลย step match วะ เอาแล้ว พับโลทั้งคู่นะครับคู่นี้
สามรอบ
เฮ้ยไปเจ็ดเรียบร้อยครับผมพี่บุ๊คของเรานะครับชนะไปนะครับผม อ่าคู่ต่อไปป่าเบิร์ด hand control หูจักบอ เอาแล้วคนหนึ่งฮุกนะครับคนหนึ่งท็อปนะครับผมมาดูกันว่าจะยังไงเอ๊ะเอ้ย เอ้ย เสกมนต์คาถา เรียบร้อยฮะนะป่าเบิร์ดของเราชนะไปเป็นที่เรียบร้อยกัน
ไปอย่างรวดเร็ว
นี่เอ้ยระวังมือระวังมือครับผมอ่า บนเวทีครับผมว่ายังไง center ได้ไหมโอเค
เย่
ว่ายังไงมันเป็นยังไง
ดูท่าทางการงัดนะครับ
เออ เออ
ระดับ professional นะครับเขาตั้งท่าระดับนี้นะครับ
ยังไง เฮ้ยเฮ้ยว่าไงว่ายังไงเดี๋ยวดูมาโอ้โหสตัดแมทครับผม
ความเร็ว
ข้างบนเวทีนะครับใส่ strap เรียบร้อยแล้วครับผม มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
เอาก้าวเป็นกรรมการเดียว
เอาแล้วนครพนมหรืออีกจังหวัดหนึ่งไม่แน่ใจแต่เป็นตำรวจครับผม แพ้ตั้งด่านนะครับ
แม่งเตรียมพลิกไว้นะเอ
เอ๊ะ ข้อมือครับข้อมือ เข้ามือนิดหนึ่งครับก็เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยครับผมเป็นไปตามคาดกันนะครับผมอ่า นึกว่าพี่น้องก็ไม่ไม่สนแล้วไงที่ไหนได้มาด้วยกันนะครับผมนะ คู่นี้นะครับถ้าคู่นี้ชนะเราจะเป็นการงัดแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมก็จะเป็น คู่นะครับระหว่างคู่แพ้นะครับ ตูนพระประแดงกับโมนะครับผม ใช่ไหม
ต้องรอรอคู่นี้ก่อน
วันนี้ต้อง
น่าจะต้นต้น
จะน้องลินหรือว่าพี่ต้นนะครับผมมาดูกันอ่า เอออ่า
ต้นน้องม้วนแหละ
เออว่าไงลินว่าไงลินว่าไงลินว่าไงเรียบร้อยครับอ่าน้องลินชนะไปครับผม เรียบร้อยยอมครับผมนะครับนะท็อปโลทั้งคู่นะครับ เออไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับผม ปึ๊บ อ่า center ไม่ได้ครับผม เอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับ step match ครับผมแท้จริงนะครับผม center ไม่ได้นะครับ center ไม่ได้ center ไม่ได้เลยนะครับ ขยับขยับเข้ามาได้ไหม อารมณ์ดีไอ้เจ้าโอ้ยเรียบร้อยว่าไงต่อว่าไงต่อว่าไงต่อกดดิวได้ไหมต่อกดดิวได้ไหมต่อว่าไงดิวว่าไงโอ้โหเรียบร้อย โอเคครับบนเวทีว่าไงโอ้ยเรียบร้อยฮะ ไง บนเวทีว่ายังไงตอนเลยตุนตอนเลยตุนตอนเลยตุนโอ้โห ว้าวจริง เด้งครับผมบนเวทีก่อนครับผมตอนนี้ ต้นต้นกับตุนนะครับมาดูกัน
ตอนนี้ step นะ
อันนี้ step match นะครับผมมาดูกันว่าใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับผม อืมไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับคู่นี้โอเค center ได้แล้ว center ได้แล้ว ข้อมือครับ ว่ายังไงว่ายังไงว่าไงตุ้นเรียบร้อยครับผมตูนพระประแดงชนะไปครับผมนี่
ว่าจอชนะ
เด็กปีศาจเต่านินจา
เต่านินจา
ข้อมือทั้งคู่นะครับผมได้ไหมได้ไหมถ้าไม่ได้กรรมการจับให้นะ ได้ไหมไม่ได้ว่าไม่ได้ยังไงยังไง โอ้โห step match ครับผม ไอ้ต่อไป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  โอ้โห น้องจันนี่ครับผมเสียงเบาครับ เอาแล้วบนเวทีครับผมอ่า เอถามว่าเฮ้ยมึงรู้จักฮุกมาสเตอร์ป่ะ แล้วจะอ่าเดี๋ยว โอ้ยเอว่าไงโอ้โห step match อืม อืม โอเคมา step ว่าไงได้ไหม เป็นยังไงบ้าง
ไอ้สัตว์เจอ
เอบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเออ โอ้ย จับได้ไหมครับ จับได้ไหม นี่ที่โต๊ะแล้วนี่
เฮ้ยกล้ามกล้ามเนื้อชนิดพิเศษ
กล้ามเนื้อชนิดพิเศษครับผมนี่
กับน้องลินนะครับเด็กใหม่นะครับ
หน้าใหม่ครับ
มาแรงนะครับ
ม้วนเลยม้วน
จะสู้ A The Hook ได้ไหม
เฮ้ยเอ็มาไงเอ็มาไงเอ็เอาดิได้ไงเอ็เอาดิได้ไงเอ็เอาดิ
เอาดิเอาดิ ติดแล้วติดแล้ว
กดได้กดกดได้กดกดได้กดเอ็กดได้กดเอ็กดได้กดกดได้กดกดไม่กดกดกดสิวะทำไมไม่กดโอ้โหกดได้มันติดอะไรติดอะไร เอาดิ กดได้ เอาดิ เรียบร้อยโอ้โห สองมือการที่กูเชียร์จริงๆเลยเชียร์ โอ้โห สุดยอด มาดูกัน
พี่บุ๊กนะครับกับพี่แสนนะครับ
มาดูกันว่าจะยังไงคู่นี้จะยังไงครับผมมา เอาแล้วมาคู่นี้จะยังไง
พี่บุ๊กในฉายาแชมป์อารมณ์คลาสสิกเลยนะครับเนี่ย
มา เอาแล้ว
งัดข้อนะครับ
เฮ้ยโอ้โหสตันแมน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกันมา
เอาเอา มา
มีงานคู่ครับผม
วัดเลยวัดเลย
อ่าดูกัน
ชิงเบอร์หนึ่งอ่ะชิงเบอร์หนึ่งประเทศอ่ะเอาดิ
มาชิงเบอร์หนึ่งประเทศไทย มา center ต้องโอเคนะครับ
คู่นี้แม่งของจริง
ปั๊บไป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 โอ้โห เรียบร้อยเชือกมาเอาขึ้นเชือกไหม จริงๆเลย มา ดูบนเวทีกันมา แน่นอนมันไม่มีใครยอมใครกันอยู่แล้ว แน่นอน มาดูกันครับผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม มามา มา
ทีเว้ย
ตูนหรือเป้มาดูกันตูนหรือเป้ เรียบร้อยกับหวานเจี๊ยบ ยังไง มันจะยังไง ลินบอกเอ้ยได้หมดอ่ะ ต่อบอกก็มาดิเดี๋ยวมึงรู้ว่าการโดนเปิดข้อมือเป็นยังไงนี่ เรียบร้อย ชอบความล็อกปีกจริงๆนะล็อกปีกแน่นมาก มาดูกันครับว่าลินหรือต่อใครจะชนะครับผม บนเวทีครับผมเรียบร้อยไหม ว่าไงครับ สตัดแมทครับผม center คืออะไรครับผม บนเวทีครับผมบนเวที เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บเรียบร้อย ลินเป็นฝ่ายชนะกรรมการจับให้นะครับผมข้างบนเวทีเดี๋ยวให้ทำการสอบถามสมาธินิดนึง
จอร์จทักไปคุยกับจอนส่วนตัว
จอห์นเลนนอนอ่ะ
อืม
ครับว่าไงครับว่าไงน้องจอดว่าไงอ่าเรียบร้อยครับผม
ชนะไป
อ่า คู่นี้บอกว่าแมกนีเซียมไม่ต้องนะครับผมอ่า โอเคครับบนเวทีครับผมจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงคนหนึ่งท็อปโลคนหนึ่งบุ๊กมาสเตอร์สายเหนียวนะครับผมนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผม อ่าพี่บุ๊กของเราชนะไปนะครับผม
พี่บุ๊กชนะไปนะครับ นี่
อ่า
เด้งไปเลย
โอเค มาสตัดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอืมมาดูว่า center ได้ไหม center ได้ไหม ครับว่าไงหวานเจี๊ยบเรียบร้อยครับผมนี
พี่ตูนช่นะไป
มา ดูกัน center ไม่ได้ครับ center ไม่ได้คืน center นิดนึง
เต็มที่เต็มที่
อ่ะ
หนีได้นะ
อะไร ครับปั๊บว่าไงว่าไงพี่บอลว่าไงพี่บอลว่าไงสกัดแมตช์ครับผม ให้ดีกรีซะด้วยนี่ ดูกันครับผม ดูกันว่าคู่นี้จะยังไงนะครับผม ผมอยากดูอย่างเดียวคือข้อมือครับผมนะ คืน center นิดหนึ่งครับผมนะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมโอเค ได้ไหม ได้ไหม โอเค
นิ่งนะพูดนะนิ่งนะ
ว่าไงเอว่าไงเอว่าไงกาว่าไงเอว่าไงกาว่าไงเอว่าไงกาว่าไงเอบอกหวานเจี๊ยบไหมกาหวานเจี๊ยบไหมหรือยังไง
สูสีมากเลยครับใครใครเขาต่อนะครับ
ยังไงยังไงตำรวจเหล็กสามครั้งไหมเดี๋ยวจะพูดให้ว่ายังไง
ก้าวยังล็อกอยู่ครับก้าวยังล็อกอยู่ครับ
ว่ายังไงกาวยังล็อกอยู่เอดูดพลังอยู่
เจอเอเอดูดไปแล้ว
ปั๊บปั๊บเอ๊ะโอ้โห
สุดยอดมากครับคุณตำรวจ
โอเค สมศักดิ์ศรีได้ไหม สิบวิ เดี๋ยวไปนี่เลยครับผม โอเคครับกรรมการจับให้นะครับผม
Referee give คือการให้กรรมการจับให้
ฟังกรรมการนะครับ สอบหลุดอ๋อ
แชมป์รุ่นเล็กกับแชมป์รุ่นกลางเจอกันนะครับ
ให้สมาธิ
เฮ้ย สัตว์เอ้ยลุ้นเว้ย
ตอนนี้แค่เตือนนะครับ
อะไรนะ
ปีศาจทั้งคู่อ่ะ
ป่านะคิดว่าป่าป่าข้อมือหัก ต้องลองอะ
สเต็ปไปครับผม
แมตช์นะครับ
เหมือนเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเลยนะครับผม
ความจอมเทียบ
ไหนมาทุบแล้วเตรียมทุบแล้ว
สเปเทพ นี้ว่า
ครับผม
เวที
อ่า ได้ไหม center ได้ไหม
ต้องตรวจโดมเลยคนเนี้ย
โอ้ปีศาจยันขี้ออกมา
แสนบอกมันถนัดฮุกนะเว้ย
ต่างฝ่ายต่างชิงจังหวะนะครับ
อืม เชียร์ลุ้นว่ะ
เฮ้ยไปจับเลย เรียบร้อยครับผม น้ำยันฮีวิตามินอะไรไม่รู้ โอเคบนเวทีครับผม ทั้งคู่นะครับน่าจะฮุกกันนะครับผมดูจากท่า โอเคครับ center ได้แล้ว ว่าไงตูนว่าไงตูนว่ายังไง
สูสีมากเลยครับ
ตูนรู้จักเบิร์ดไหมตูนรู้จักเบิร์ดไหมตูนรู้จักเบิร์ดไหม
เอาใคร
ลงแล้วลงแล้ว
ขวาเลย ตูน
ตูนเป็นฝ่ายชนะนะครับผมนี่
ป่าเบิร์ดตกรอบนะครับ
บนเวทีนะครับจะขวาเสื้อขาวนะครับผมจะเป็นตูนพระประแดงนะครับผมเสื้อดำนะครับจะเป็นแสนจากนครพนมนะครับผมอ่า พรุ่งนี้ก็วนเวียนมาเจอกันจนได้นะครับผม ปึ๊บปั๊บจับไปโอ้โหเรียบร้อยครับ แสนนครพนมเป็น center ได้ไหม
แสนแม่งเข้าข้อเลยว่ะ อือหือ
โอเคแล้ว เรียบร้อยครับ
ยอดมากครับ เก้าตำรวจ
เก้าเว้ยเก้า
กับแสนนครพนม
ดูกัน มาดูกัน ได้ไหม
ดู
center ได้ไหม
ดูจากท่านี่เหมือนท่าเวียดนามเลย
เยี่ยงปั่นเลย
เฮ้ยว่าไงปั๊บว่าไงว่าไงจับว่าไงจับว่าไงจับว่าไง
เออ แนบเอ้ย
เอาเรียบร้อย step back เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เก้าเต็มที่เก้า
คนหนึ่งถีบข้างหน้าคนหนึ่งถีบข้างๆนะครับผมอ่ามาดูกันว่าจะยังไงนะครับผมคนหนึ่ง back pressure นะครับคนหนึ่งกล้ามเนื้อล้วนๆครับผม
ดูจากทรงแล้วน่าจะมาฮุกคนหนึ่งมาไซส์
จะยังไง
ไซส์กับท็อปนะครับ
มาดูกันมาดูกันว่าจะยังไง
โอ้โหเฮีย
ลงไหมครับเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย นะครับผม
แสนชนะ